ตอนนี้จะพาทุกคนนะครับ ไปกิน ผลไม้สดๆนะฮะคำว่าต้นสละนะครับ อืม นี่ฮะสดจากสวนเลยครับ โอ้โห นี่ฮะสดจากต้นเลย อืม กินเต้นั่นน่ะ นี่ครับพี่ อืม พี่กินให้ดูเหรอ <laughs> อยู่ไหนน่ะ
แล้วมันล้ำนะตัวเบอร์เกอร์กินนะ
อ๋อนี่นะ เออหมดเลยครับ
นี่อร่อยนะ
เอามากินเลย
น้ำหน่อย
โอเคพอแล้ว โอ้
จะส้มๆมันหวานโอ้ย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  โอ้ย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 น้ำปัก
<laughs> กินสดๆเลย ดูครับเดี๋ยวพาไปดูฮะ สดๆเลย อ๋อ นี่การลงยี่นะ
หวานแท้
อ๋อ
หวานหวานต้นนี้หวานแท้โอ้โหเยซูนี้ไปอยู่ในดงน้ำเลยยี่
ไหนลองชิมดูลองชิมดู
ฮะ อืม
อันไหนครับ หวานๆเลยนะครับเลย
นี่นี่เอาลวดนี่มามาอันผอมๆเนี่ยนี่นี่
เอานี้ฮะ
มันต้องมีอะไรอ่ะ อืม
โอ้ต้นนี้ฮะ
เจ้า
นี่เนาะ
เอาหวานอมเปรี้ยว
อ๋อ
เจ้าปั๊บลูกอื่นปะ
อันนี้
อ่ะน้องอ่ะ
อันนี้สุกหมดเลยนะครับ
เจ้านี่สุกสุกแล้วครับ
โอ้ นี่ครับ
อย่างนี้อย่างนี้หวานไหม อืมไม่เอาไม่เอาไม่เปรี้ยว ไปไปต้นอื่นไป
อืม สดจากไร่ฮะนี่ฮะ อ๋อ
นี่หนามาก
โอ้แค่กินดู โอ้โหดูสวนครับ
ต้องเป็นใหญ่ๆอ้วน
อืม โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก
รู้สึกว่าคนถ่ายจะย่อลงย่อลง
นี่ฮะ สดจากสวนครับ อืม อืม โอ้โห สุกไอ้ สุกอ่ะ อ๋อ เนาะ จากต้นเลยฮะ จะลองทานกินดูนะครับ โหไอ้เต็มต้น เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะดูครับ ต้นไหนดีครับต้นไหนดีนี่สุกไอ้
อ่าอันนั้นนะลูกใหญ่
เนี่ย เนี่ยสุกครับนี่เราดู นี่ฮะเดี๋ยวแกะดูครับ ใกล้ครับ สดจากต้นครับ สดจากต้น นี่ นี่ชิมดูครับ อืมนี่หวาน